สวัสดีครับผม หน่องคนหาผึ้งครับผม ห่างหายไปนานครับ เป็นเดือนเลยครับผม วันนี้ก็ออกหาเช่นเคยครับผม หาผึ้ง หานิ่มครับผม ฝนก็ตกครับ ทางก็แฉะครับผม ก็ได้เวลาออกหาแล้วครับ หยุดไปทำบ้านสองหลังครับ แล้วก็ป่วยเป็นโควิดด้วยครับผม พักเพิ่งจะหายป่วยครับผม พอดีกักตัว 10 วันครับ ป่วยอีก 10 วัน ป่วยเป็น 20 วัน เดือนหนึ่งพอดีครับ ได้ออกมาครับผม วันนี้ก็ออกมากับลูกชายสองคนครับ ผมลูกชายครับ ออกมาก็มาเจอแม่ผึ้งครับ นั่นครับผม ฆ่าแต้ครับ เห็นแนวทางมันไปแล้วครับ ดูได้สักพักหนึ่งครับ เดินเข้ามาก็เห็นมันบินไปแล้วครับผม แม่หนึ่งครับ แม่อยู่ข้างบนนะครับ หลายแม่เลยครับผม อันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับผม ครับผม นี่บินโชว์โชว์เลยครับ เสียงนี่โชว์เลยครับ อยู่ข้างบนยอดนะครับ นะครับผม เนี่ยจะบินไปตรงนู้นนะครับ คาป่า อยู่คาป่าอะ ครับผม ไปโซนนู้นนะครับผึ้ง เดี๋ยวผมพาไปตามครับผม ได้แนวทางมันไปแล้วครับผม เอาผม ขออนุญาตดูตัวแป๊บครับ ดูจากแม่ครับ โอ้ครับผม มาตามคลองครับ โอ้โห ทางครับ ดูครับผม ความลำบากครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดูครับ พี่น้อง โอ้ เห็นผึ้งแล้วครับผม วิ่งมาก็เห็นผึ้งแล้วครับ ทางยากเกินครับผม ดูครับ โอ้โห โอบล้อเลยครับผม ผมโคตรรถผมเลยครับ ยอดครับผม ต้องสุดยอดครับ ยอดครับผม ทางครับ ลำบากจริงครับ ครับผม เราพาไปดูผึ้งกันเลยครับผม ครับผม ตามมาเจอแล้วครับ ห้องน้ำใหญ่มากครับผม รังก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้โห นะครับผม เห็นไหมครับผม ตรงงามนะครับ ผึ้งหลวงครับ รังมันใหญ่ ตรงน้ำใหญ่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม โอ้ สูงมากเลยครับ หัวหน้าเบ้อเร่อเลยครับผม ข้างในจะเป็นนั่นแหละครับผม แต่พวกนั้นอาจจะขึ้นไม่ได้แล้วครับ ดูสถานการณ์ โอ้ ครับผม เห็นไหมครับผม นะครับ ผึ้ง กิ่งก็น้อยๆครับผม ยักไปก็ยักมาครับผม รอฝนเหยียดก่อนนะครับ นี่ครับผม ต้นลื่นครับ ทอยก็ประมาณ 4-5 ลูกแล้วครับผม ต้นครับ ต้องขึ้นทอยอย่างเดียวครับ มีมดแดงนะครับผม นี่ครับผม เห็นผึ้งไหมครับ ทางนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยครับผม นะครับผม รังผึ้งครับ ครับ ต้นผึ้งครับ ต้นเอ็นครับผม ที่ทอยแล้วก็ดืบหน่อยหนึ่งก็น่าจะขึ้นได้ครับ เพราะน้ำใหญ่มากครับ ถ่ายดูครับผึ้งครับ นี่ครับผม รังผึ้งครับ ครับผม ตามเจอกันได้ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับผม หน่องคนหาผึ้งครับ ตามรังต่อไปครับผม มันลื่นครับ ฝนตกครับผม ทางแฉะ ดูครับผม ขออนุญาตนะครับผม ให้ดูเท้าครับ ดู เฉพาะเดินมาก็ยังโอบตีนครับ วันนี้อาจจะขึ้นไม่ได้นะครับผม รอให้แห้งก่อนครับ อีก 2 วัน 2 วันนะครับผม เจอกันครับผม ไปขึ้นไปถ่ายดูครับ หารังต่อไปครับผม